ผมเคยมีคนที่ผมคบอยู่6คน
<laughs> เดี๋ยวผมจะถามทีละคนเลย
6คนแล้วก็แบบว่าคือไม่ได้บ่อยหรอกชีวิตมีแค่ช่วงนั้นแหละผมคบอยู่6คนแล้วก็แล้วระหว่างที่ผมมีคนที่ผมคบน่ะผมก็ไม่ได้บอกว่าผมโสดนะคือ
เออ แต่พี่หล่ออ่ะ
อ๋อผมยังไม่ได้คบใครอ่ะ
หล่อสาวๆยอมตอนนั้นอ่ะ ทุกวันนี้พี่ก็หล่อมากนะตอนผมเลือกพี่มาเล่น อิสคอมอ่ะผมรู้สึกว่าพี่มีความหล่อแบบพระเอกฮอลลีวูดเว้ยพี่ <laughs> คือความรู้สึกผมอะพอจ้องหน้าพี่พี่เหมือนแบบเหมือนพระเอกไททานิกอะ
เลโอนาร์โดเหรอ
เออพี่เหมือนเลโอนาร์โดอะ
ตอนเด็กๆเข้าวงการมาคนจะพูดถึงเลโอนาร์โด
เออ
พออยู่มาสักพักหนึ่งบอกแบรดพิตต์ แต่ล่าสุดพอหนังเรื่องซอมันดังๆคนก็บอกเหมือนซอ
พี่มีความ อืม
เทพเจ้าสายฟ้าคนมาทักบ่อยมาก
อ่าใช่
บอกพี่เหมือนซอมาก
เออเพราะว่าพี่มีความคมๆแบบพระเอกฮอลลีวูดอะ ผมรู้สึกแบบนั้นเลยคนอื่นจะว่ายังไงไม่รู้แต่ผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ย
<laughs>
look character พี่อะมันใช่เลยอะพี่แบบ พี่โคตรหล่อเลยความรู้สึกผมอะเออ
ตายละ
มันเป็นแบบ way แบบนั้น
คนลุกคนลุก <laughs> ก็ดี
<laughs> ไม่แปลกที่พี่จะมี6 คนเว้ย
ก็ ตอนนั้นมันอย่างที่บอกนะ
เออ
พอโสดอ่ะมันก็แรดได้ใช่ไหม
อืม
แล้วเราเป็นคนตรงไปตรงมามากเราก็เปิดเราก็ไม่บอกใครว่าเราแบบไม่มีนะโสดนะเราก็แบบโอเคผมก็มีคนคุยๆอยู่นะครับอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
แต่ว่าเรายังไม่ได้มีแฟน
อืม
แต่พอวันหนึ่งที่จุดแล้วรู้สึกว่าเราถึงอีก step หนึ่งแล้วอ่ะคือประเด็นคือเหนื่อย
เออ
คือเรารู้สึกว่าเวลามีคนให้เราต้องแบบ คุยหลายๆทางแล้วเรารู้สึกมันอาจจะไม่ใช่ธรรมชาติของเรามันเป็นแค่ความแรดบางช่วง
เออ
แต่ว่ารู้สึกว่าใจมันเหนื่อยมันไม่ได้ต้องการสิ่งนั้นจริงๆ
อืม
ก็เลยต้องโฟกัส ว่าก็โทรไปบอกเขาคุยกับเขาแล้วแบบนัดเจออะไรอย่างเงี้ยแบบขอเริ่มต้นขอหยุด แล้วก็ผมขอมีใครสักคนหนึ่ง
อืม
ทุกคนโอเคหมด
อ่า
ทุกคนตรงไปตรงมาแล้วแบบได้อะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบขอบคุณมากครับผมก็ให้เกียรติทุกคนนะคือ เขาให้หัวใจเรามาช่วงหนึ่งเราได้มีความรู้สึกดีๆต่อกันแต่ว่าถึงเวลาที่หยุดทุกคนให้เกียรติซึ่งกันและกันซึ่งผมชอบอะไรแบบนี้ ผมก็คบใครสักคนหนึ่งแบบผมรู้สึกโล่งขึ้นเยอะไม่อยากมีหลายคนเหนื่อย
อืม